เอาล่ะเหล่า beaver ทั้งหลาย
ครับผม
พร้อมที่จะสร้างอาณาจักรแห่งใหม่กันหรือยัง
ไม่พร้อมครับ
และถ้าพร้อมแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย <coughs> เอาล่ะคุณผู้ชมฮะวันนี้ครับเรามาอยู่เกม Timberborn กันนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเป็นเกมที่ออกมานานแล้ว ซึ่งผมก็เคยแบบเล่นไปกระจุกกระจิกนะฮะและในวันนี้ฮะมาถึงเวลาที่ผมนั้นเนี่ยจะมาจริงจังกับมันและสร้างอาณาจักรแห่ง beaver ขึ้นมาเอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาฮะไปลุยกันเลยดีกว่า เราจะเลือกเผ่าที่มันคลาสสิกหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะมันก็คือตัวเริ่มต้นนั่นเองนะและเดี๋ยวเราจะเอาแผนที่ที่เขา recommend และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นแบบ normal ก็แล้วกันนะเพราะว่าผมนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นมือใหม่สำหรับเกมนี้นะเอาละสหายเหล่า beaver ทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของเรานะเราจะต้องร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมทุกอย่างเพื่อทำให้อาณาจักร beaver ของเรานั้นรุ่งโรจน์เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อืมมาถึงก็เจ็บคอเลยฮะคุณผู้ชมฮะเอาละก่อนอื่นเลยนะฮะเกมนี้ครับเป็นเกมที่เรานั้นเนี่ยจะได้รับบทเป็น beaver และเรานั้นจะต้องขยายอาณาจักรของเราให้ยิ่งใหญ่ เอาตัวรอดจากภัยแล้งแล้วก็หาอาหารการกินอันอุดมสมบูรณ์ให้รอดไปให้ได้แค่นั้นเอง ซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องทำนะก็คือการสร้างพื้นที่ในการตัดไม้นั่นเองนะเขานั้นเนี่ยต้องการสองอันนะตอนนี้เนี่ยเหล่า beaver ที่น่ารักของเราเนี่ยก็ออกไปทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะนี่คือ กำลังสร้างอยู่ถูกไหม เหมือนกำลังแบบวิปัสสนาอะไรสักอย่างอะเหมือนไม่ได้สร้างแต่น่าน่าจะกำลังสร้างอยู่ฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวอืม นอกเหนือจากเสร็จแล้วเขาบอกให้เราเนี่ยทำการ connect นะฮะหรือว่าทำการเชื่อมต่อถนนนั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าประสบการณ์ในการสร้างอาณาจักรเนี่ยข้ามีมาเยอะแยะมากมายการต่อถนนนั่นเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องพื้นฐานจริงไหมเอาล่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเขาให้เราเนี่ยทำการ mark tree ที่จะตัดนะฮะหรือว่า mark ต้นไม้ที่จะตัดผมขอเลือกบริเวณ นี้ใช่เลือกบริเวณนี้ก็แล้วกันนะและตอนนี้ beaver ที่น่ารักของเรานั้นก็ได้ทำการตัดไม้อย่างขมักเขม้นนะเหมือนว่า เหมือนว่า เขากำลังแบบ กลุ้มใจกับต้นไม้อยู่นะว่างั้นไหมเอาล่ะต่อไปฮะเขาบอกให้เราเนี่ยทำการสร้าง water pump นะน้ำเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตเราจะต้องมีมันซึ่งเรานั้นก็ต้องสร้างไว้ริมน้ำ สร้างไม่ได้เพราะว่ามันไกลเกินไปไกลจาก district ของเราเกินไปนะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเชื่อมต่อถนนมาฮะคุณผู้ชมฮะเออเชื่อมตรงกลางตรงนี้มันก็ น่าจะน่าจะถึงแล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวลองทำการวางตรงนี้โอเคน่าจะไม่มีปัญหา ใช่ไหมแล้วก็ต้องต่อถนนไปให้เขาด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเหล่า beaver พวกนี้เนี่ยจะต้องเดินบนถนนนะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเดินบนหญ้าไม่ได้ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็นั่งจุ้มปุ๊กกันอยู่บนหญ้าตรงนี้แล้วจะว่าไปฮะคุณผู้ชมฮะเกมนี้เนี่ยมันจะมี beaver เด็กเห็นปะที่เดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกตัวเปียกๆเนี่ย คือเขาทำงานไม่ได้นะ คือเนื่องจากว่าเขาเป็น beaver เด็กไงเขาก็เลยทำงานไม่ได้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีแค่ beaver คนแก่ที่ไม่ได้แก่ beaver ที่โตแล้วนะครับแปดตัวที่กำลังทำงานอยู่แล้วก็มี beaver เด็กอีกสี่ตัวที่กำลังรอการเจริญเติบโตนั่นเองนะ เมื่อไหร่ water pump จะเสร็จวะเนี่ยฮะ
อะชึบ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 เดินมาแล้ว
เอาละเอาไม้ใส่แล้วครับคุณผู้ชมฮะแล้วเขาก็ทำการก่อสร้างอยู่ตอนนี้ขาดไม้อีกทั้งหมดหกชิ้นเริ่มเย็นแล้วเห็นปะ แสงอาทิตย์ที่แบบสาดส่องมาตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแสงสีส้มนะฮะเรียกได้ว่าพระอาทิตย์เนี่ยใกล้จะตกดินแล้วและเมื่อตกดินเนี่ยเหล่า beaver ของเราเนี่ยจะเริ่มขี้เกียจนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาจะไม่ทำงานอีกต่อไปซึ่ง เอาแล้ว <laughs> เอาเสร็จแล้วนี่หว่าแล้วเขาบ่นอะไรของเขาวะเนี่ยเอาแล้วตอนนี้ฮะ water pump ของเราเสร็จแล้วสิ่งต่อไปก็คือเขาต้องการที่จะเขาต้องการอาหารนะตอนนี้เรามีน้ำแล้วเราต้องการอาหารในการกินเราต้องทำการเก็บบลูเบอร์รี่ซึ่งบลูเบอร์รี่เนี่ยเราจะต้องเก็บจากเอ่อไอกองไอเขาเรียกว่าอะไรวะพุ่มไม้ใช่พุ่มไม้แถวนี้นะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นผมขอทำการลากถนนมาในโซนนี้ก่อนก็แล้วกันนะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็จะสร้างพื้นที่ในการเก็บเบอร์รี่ไว้ เอ่อแถบแถบนี้น่าน่าจะน่าจะได้อยู่นะเอาละและเดี๋ยวเราก็ต่อถนนให้เขาด้วยนะและอย่างที่ผมบอกไปเมื่อเวลากลางคืนคลืบคลานเข้ามาเหล่า beaver ของเรานั้นจะอู้งานจะไม่ทำงานอีกต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่นอนก็ตามทีนะผมก็ไม่เข้าใจว่า มันอาจจะเป็นเวลาพักผ่อนของเขาก็ได้นะเอาเป็นว่าลองเร่งความเร็วดูสักหน่อยก็แล้วกัน พูดถึงก็ นอนแล้วได้ยินเสียงกรนป่ะคุณผู้ชมฮะ ได้ยินป่ะ เออ beaver กรนได้ด้วยนะเว้ยก็ไม่แปลกเพราะว่าแมวแมวที่ผมเลี้ยงไว้ที่บ้านมันก็มันก็กรนเหมือนกันนะสิ่งมีชีวิตมันมันก็น่าจะกรนได้ทุกคนไอ้ทุกชนิดปะวะเอาเป็นว่าฮะเร่งความเร็วสักหน่อยฮะตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทำไมทำไมเร่งความเร็วมันไวขนาดนี้เนี่ยเอาล่ะมาตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำค้างอยู่เนี่ยก็คือ Gatherer Flag นะฮะหรือว่าพื้นที่ในการเก็บเบอร์รี่ซึ่งตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและต่อไปเขาต้องการ efficient farmhouse นะฮะซึ่งเจ้านี่เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันคือพื้นที่ในการทำฟาร์มของ beaver ของเรานั่นเองนะเดี๋ยวเรารอให้ beaver ของเราเนี่ยทำการสร้างตรงนี้เสร็จนะเราจะได้รู้ว่าเรานั้นเนี่ยควรจะทำการเพาะปลูกหรือว่าทำอะไรกันต่อฮะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อืมเอาไม้มาเติมหน่อยดูซิตอนนี้ขาดไม้เท่าไหร่เนี่ยฮะขาดไม้ทั้งหมดประมาณสิบนะฮะเออเก้านั่นแหละใช่ก็เก้ากับสิบมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ปะวะแล้วตอนนี้มีไม้อยู่ทั้งหมดสองซึ่ง หรือว่าเราควรจะมีพื้นที่ในการตัดไม้เพิ่มวะคุณผู้ชมฮะใช่ไหม เราเราสร้างอันนี้เพิ่มอีกสัก สองจุดไหม มันจะได้มี beaver เนี่ยมาทำการตัดไม้เยอะๆเราจะได้มีไม้ใช้งานเยอะๆถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้สั่งให้เราทำก็ตามแต่ผมคิดว่า ยังไงเนี่ยไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นในการก่อสร้างอยู่แล้วคิดเหมือนผมไหมเอาล่ะและตอนนี้นะฮะ farmhouse ของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเขาบอกให้เรานะเนี่ยทำการปลูกแครอททั้งหมดเนี่ยเอ่อหนึ่งร้อยต้นนะฮะอ่าเอาเป็นว่าเราเว้นพื้นที่ไว้อยู่แล้วนะก็ปลูกในโซนตรงนี้ตรงนี้มัน ตรงนี้มันดินแล้งป่ะวะเราปลูกได้ป่ะวะ ปลูกปลูกได้แหละมั้งเอาละครบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับแครอทหนึ่งร้อยต้นนะฮะ <laughs> พื้นที่ใช้กว้างขวางมากๆนะและเหมือนว่าเมื่อกี้จะมีแจ้งเตือนว่าเอ่อสิ่งก่อสร้างขาดคนงานอย่างนั้นเหรอ จริงเหรอ ยกเลิกไปเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าพื้นที่ตัดไม้สองอันเนี่ยน่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วฮะ และเมื่อเรามีทรัพยากรแล้วสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือที่เก็บของนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งอืมเอาที่เก็บของไว้ตรง ตรงอ่ะตรงนี้ก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องมี small tank นะฮะหรือว่าแทงเก็บน้ำก็ เอาไว้ตรงข้ามกับ เอ่อปั๊มน้ำน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เราต้องการ small tank ทั้งหมดเนี่ยสามที่เหรอโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวนะผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยวางผังถนนตรงนี้ลงมาเราจะได้ให้ beaver ของเราไม่ต้องเดินอ้อมแล้วก็เดี๋ยวทำการหมุน small tank ของเราเนี่ยให้มันหันหน้าแบบสวยๆสักหน่อยฮะ เอาเป็นสามจุดแบบนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีฮะคุณผู้ชมฮะสูบน้ำมาเสร็จก็เอาน้ำเนี่ยใส่แท้งน้ำตรงนี้สามอัน beaver ของเราก็จะได้เดินมาดื่มน้ำในบริเวณนี้ หรือว่าเวลาเรานั้นเนี่ยทำการเพาะปลูกเนี่ยก็จะมาหาน้ำในบริเวณนี้ก็น่าจะ ก็น่าจะได้อยู่นะเห็นไหมดูดิ beaver ของเราเนี่ยมันขึ้นว่าหิวน้ำอ่ะ และก็ผ่านคืนที่สองไปด้วยความหิวกระหายเหล่า beaver ของเรานั้นค่อนข้างที่จะหิวน้ำแต่ตอนนี้ฮะมีคนงานมาทำการสูบน้ำให้เราแล้วนะฮะที่เหลือก็เป็นเรื่องปั๊มน้ำเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แท้งน้ำของเราเนี่ยเมื่อแท้งน้ำของเราเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเราก็น่าจะหมดปัญหาเรื่องการกระหายน้ำไปได้ฮะแล้วก็อย่าลืมนะทำการเซตที่เก็บของของเราด้วยนะเขามีคำสั่งให้เรานะเนี่ยทำการเซตให้มันเนี่ยทำการเก็บท่อนซุงในเอ่อในที่เก็บของอันนี้นะส่วนปั๊มน้ำก็อย่าบอกนะว่าต้องต้องเซต เซตเก็บน้ำด้วยอย่างนั้นเหรอโอเคไม่มีปัญหาฮะเดี๋ยวเราก็เซตสามอันก็เซตไว้ก่อนเลยได้ไหมเฮ้ยเซตไว้ก่อนได้ว่ะโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะตอนนี้แทงน้ำของเราเสร็จไปแล้วสองนะอีกอันเดียวอันสุดท้ายก็ ไม้พอป่ะเนี่ย ไม้ศูนย์ ไม้ศูนย์อย่างนั้นเหรอตอนนี้เราต้องการไม้เป็นอย่างมากเหล่า beaver ทั้งหลายเราจะต้องหาไม้โอ้โหแถวนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราเอ้ย มีบันไดตรงนี้แสดงว่าเรานั้นเนี่ยน่าจะสามารถต่อถนน เพื่อทำการ เชื่อมเอ่อเชื่อม เชื่อมแบบนี้ก็น่าน่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าผมต่อถนนไว้ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าการสร้างถนนในเกมนี้เนี่ยมัน มันไม่เปลืองทรัพยากรเว้ยคุณผู้ชมเอาล่ะแล้วต่อไปเอ้ยเดี๋ยวนะ กลางคืนอีกแล้วเหรอวะเนี่ยผ่านไปสามวันอย่างรวดเร็วฮะคุณผู้ชมฮะสิ่งต่อไปก็คือเขาต้องการให้เราเนี่ยทำการสร้าง warehouse นะฮะเพื่อทำการเก็บแครอทแล้วก็เบอร์รี่เราควรสร้างไว้ไหนดีฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าในบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะอันนึงเก็บแครอทแครอทเอ่อแครอทอยู่ไหนวะแครอทอันนี้และอีกอันนึงเนี่ยก็เก็บเป็นเบอร์รี่โอเคก็เสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้เขาก่อสร้างเสร็จนะก็น่าจะต้องรอวันที่สี่ใช่ไหมและเช้าวันที่สี่ก็มาถึงตอนนี้เหล่า beaver ของเรานั้นก็ได้ขมักเขม้นในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า โกดังเก็บของขนาดกลางฮะคุณผู้ชมฮะใช่และตอนนี้เดี๋ยวทำไมทำไมแกถึงนั่งนิ่งล่ะฮะ อย่าบอกนะว่าเอ่อน่าจะกำลังรอแครอทโตอยู่ฮะเอาล่ะในเช็คหน่อยซิตอนนี้ปั๊มน้ำของเราเนี่ยก็ทำการสูบอยู่เรื่อยๆนะแต่ปัญหาก็คือนะฮะเหมือนว่าน้ำเนี่ยจะไม่มีสต็อกเหลืออยู่เลยหรือว่า เราอาจจะต้องมีปั๊มน้ำเพิ่มอีกสักอันหนึ่งแต่ แต่คนงานมันจะพอหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ ผู้ชมว่าไง อืมผมคิดว่าเราอาจจะลองปล่อยไว้ก่อนสักหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ประชากรของเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแต่ มีคนว่างงานอยู่คนหนึ่งอย่างนั้นเหรอแล้วเมื่อไหร่โกดังของเราจะเสร็จวะหรือว่าไม้ของเรามัน ไม้มันน้อยเกินไปใช่ฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะ ขึ้นมาตัดไม้ในบริเวณนี้กันสักหน่อยฮะฉะนั้นเหล่า beaver ทั้งหลายเราจะย้ายพื้นที่ในการตัดไม้มาตัดด้านบนตรงนี้เพราะว่าบริเวณนี้ของเราเนี่ยต้นไม้มันโตไม่ทันแล้วยังไงล่ะและตอนนี้ฮะโกดังเก็บแครอทของเราเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เหลือเป็นโกดังเก็บเบอร์รี่ใช่ไหมแล้วก็พื้นที่ในการตัดไม้แห่งใหม่ของเราตรงนี้ก็เดี๋ยวรอให้ beaver ของเราเนี่ยมันว่างมาทำการ สร้างตรงนี้ก่อนนะและจะว่าไปเนี่ยเมื่อเราเนี่ยมาตัดไม้บริเวณนี้เนี่ยเราควรจะมีที่เก็บของเพื่อแบบรองรับบริเวณนี้ด้วยไหมเอาขนาดเล็กดีไหมแล้วก็ค่อยขนไปในโกดังขนาดใหญ่ตรงนี้อืม หรือว่าเราควรจะย้ายโกดังมาไว้ตรงกลาง เมืองของเราดีวะเออก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะว่าไงไหมแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยทำการปิดพื้นที่ตัดไม้ตรงนี้ไปก่อนนะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยให้ beaver ของเราเนี่ยมาตัดไม้บริเวณนี้แทนนะเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยและตอนนี้ฮะโกดังเบอร์รี่ของเราก็เสร็จแล้วต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือ เอ่อที่อยู่อาศัยนั่นเองนะเราต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยหรือว่าบ้านของ beaver เนี่ยทั้งหมดหกที่นะฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยก็สร้างไปก่อนก็แล้วกันนะเขาบอกว่าบ้านของ beaver เนี่ยนอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะคุณผู้ชมฮะเขายังเป็นพื้นที่ในการเพิ่มประชากรของเหล่า beaver ด้วยนะก็คือเข้าบ้านไปปั๊มปั๊มประชากรออกมานั่นเองเอาล่ะระหว่างที่ beaver ของเราเนี่ยกำลังหลับฮะผมกำลังคิดว่าผมนั้นเนี่ยจะทำการย้ายพื้นที่ในการเก็บไม้ของเราเนี่ยมาไว้ในโซนนี้แทนนะเราก็จะสร้างตรงนี้และเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการยกเลิกมันออกไปซะเอาล่ะแล้วตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอให้ beaver ของเราเนี่ยทำการตัดไม้มาสร้างบ้านนะฮะตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งหลังใช่ไหม หนึ่งหลังอาศัยได้สามตัวก็จะมีอายุสิบสี่ สิบแปด ห้าขวบห้าขวบนี้น่าจะเป็นตัวเด็กฮะก็น่าจะยังทำงานไม่ได้ก็ เดี๋ยวเขาก็โตได้ ประชากรมันเพิ่มมาปะวะหรือว่า หรือว่า beaver ของเรามันโตขึ้นวะ น่าจะน่าจะเป็น beaver ของเรามันโตขึ้นป่ะเพราะว่าเราเพิ่งสร้างบ้านเขาก็น่าจะยังปั๊มปั๊มกันไม่ได้นะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะทำไปเล่นไปตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า small tank ของเราเนี่ยน้ำเต็มเอียดเป็นที่เรียบร้อยแสดงว่า น้ำเพียงพอต่อการใช้งานยังไงล่ะและไปไปมามานี่จะหมดวันอีกแล้วเหรอวะเนี่ยฮะเพิ่งสร้างบ้านได้สามหลังโกดังก็ยังไม่เสร็จ อะไรก็ยังไม่เสร็จทำไมโอ๊ยเหล่า beaver มันทำงานช้าขนาดนี้วะเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยในคืนนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นเหล่า beaver เข้าบ้านไปนอนฮะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะมีบางตัวเนี่ย นอนกลางสวนนี่ ถ้าถ้ามียุงป่าเนี่ยโดนกัดตายไปแล้วนะเนี่ยเอาละและเช้าวันที่หกก็มาถึงฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เหล่า beaver ของเราเนี่ยก็เริ่มทำงานอย่างขมักเขม้นแล้ว แครอทมันปลูกนานจังวะเนี่ยใช้เวลาสี่วันเหรอ นี่วันที่หกเราสร้างตั้งแต่วันไหนวะวันที่สองหรือสามวะ เหลืออีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหลืออีกประมาณวันหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะผมผมว่าเราน่าจะน่าจะมีแครอทกินกันละผมคิดว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการสร้างที่เก็บของกันสักหน่อยดีกว่านะผมนี่เร่งค่า priority เลยให้มันแบบเอ้ยมาสร้างอันนี้ให้มันเสร็จเสร็จก่อนเราจะได้มีพื้นที่ในการเก็บไม้เมื่อเก็บไม้ได้เนี่ยเราจะได้แบบไปทำอย่างอื่นกันได้ฮะและเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยต้นไม้บริเวณนี้ของเราเนี่ยจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะ เอ่อสร้างพื้นที่ตัดไม้ขยายมาบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะเดี๋ยวเรามาตัดไม้ในโซนนี้เพิ่มกันอีกสัก สักสักหน่อยก็แล้วกันนะจะว่าไปเนี่ย beaver เนี่ยมันก็ดูเป็นตัวที่แบบทำลายธรรมชาติดีเหมือนกันนะเพราะว่าดูดิเห็นปะ ดูมันตัดไม้สิโอ้โห เฮี้ยนเลยคุณผู้ชมดูแทบจะไม่เหลือนี่ตรงนี้ดิดู แป๊บเดียวเท่านั้นผมบอกเลยว่าต้นไม้นั้นเฮี้ยนเตียนโล่งหมดเลยเนี่ยฮะแล้วก็มีเรื่องหนึ่งฮะที่เกือบลืมไปเลยนะก็คือเห็นเส้นบนถนนไหมคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นสีเขียวเห็นปะ เออสีเขียวแล้วพอมาไกลๆตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเหลืองเว้ยแล้วถ้าไกลๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบสีแดงก็คือแบบ beaver ของเราเนี่ยมันเดินทางไปทำงานอย่างไกลนั่นเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยการวางผังเมืองนั้นเนี่ยจะส่งผลกับการทำงานของเรา beaver ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะและ นี่แกทำอะไรเนี่ยฮะ ว่างงานอย่างนั้นเหรอ ไปตัดไม้สินี่ไงพื้นที่ตัดไม้แห่งใหม่ของเราน่ะหรือว่ามัน มันมีคนทำงานครบหมดแล้วเนี่ย ครบหมดแล้วอย่างนั้นเหรอมี beaver ว่างงานสองตัวเพราะว่า beaver ทั้งหมดเนี่ยโตแล้วฮะและตอนนี้ฮะภารกิจของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยนะต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับค่า Science Point นะการวิจัยของเรานั่นเองนะเราจะต้องทำการสร้างเจ้าเอ่อ Inventor เพื่อทำการเก็บ Science Point มาทำการวิจัยสิ่งใหม่ๆนั่นเองฮะเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะวางไว้บริเวณนี้ก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็ทำการรอนะให้ Inventor ของเราเสร็จเนี่ยเหล่า Beaver ของเราเนี่ยก็จะสามารถทำการวิจัยสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาได้เพราะว่าเห็นไหมตรงเนี้ย มันล็อกหมดเลยเว้ยก็คือเรานั้นเนี่ยไม่สามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างได้อยู่นั่นเองนะฮะและเช้าวันที่เจ็ดก็ได้มาถึงประชากรของเรานั้นมีความสุขขึ้นระดับที่สี่ <laughs> แต่เรื่องนั้นหาได้สนใจไม่สิ่งที่เราสนใจก็คือเจ้านี่ Inventor นั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อภารกิจนี้สำเร็จเนี่ยจะได้ดูกันว่าสิ่งต่อไปที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรและตอนนี้ฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสถานีวิจัยของเรานะต่อไปฮะเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า water wheel นะฮะเจ้าสิ่งนี้คืออะไรเนี่ยฮะเขาบอกว่ามันจะ generate power หรือว่าสร้าง power ให้แก่เมืองของเราฮะและเราต้องสร้างมันตรงไหนอะเขาบอกให้เราสร้างในน้ำฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งในน้ำตรงนี้ก็น่าจะได้แล้ว มันจะเดินมาสร้างได้ใช่ปะตรงนี้มัน ได้อยู่นะผมคิดว่าน่าน่าจะได้นะฮะ
อะชึบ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 
อืมเอาไม้มาส่งแล้วเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ไม้เราขาดอีกทั้งหมดแล้วจะ ห้าสิบอย่างนั้นเหรอ โอ้นี่เราต้องใช้ไม้เยอะขนาดไหนกันวะเนี่ยเออผมคิดว่าป่าบริเวณนี้อาจจะไม่เอ้ยเดี๋ยวนะป่ามันเริ่มโตแล้วนี่ว่าฉะนั้นเนี่ยเปิดให้ทำงานดีกว่านะตอนนี้ beaver ที่ว่างงานก็ไม่เหลือ ไม่เหลือแล้วเหรอ ไม่เหลือสักตัวเลยอย่างนั้นเหรอแต่เหมือนว่าจะมี beaver เด็กโผล่ขึ้นมานะสองตัวด้วยกันนะคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วตอนนี้ครับพืชพันธุ์แครอทของเราเนี่ยก็เริ่มทำการเก็บเกี่ยวได้แล้วใช่ไหม เหมือนว่าจะเก็บเกี่ยวแล้วฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้กังหันของเราก็ยังไม่เสร็จถึงแม้ว่าจะผ่านเวลาไปเนิ่นนานก็ มืดอีกแล้วเหรอ ทำไมมันกลางคืนเร็วจังวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมฮะจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่ามันจะเพิ่มเวลาทำงานให้แก่ beaver ของเราได้เว้ยแต่ผมคิดว่ามันอาจจะ อาจจะไม่ดีนะฮะเพราะว่า beaver ของเราเนี่ยอาจจะทำงานหนักเกินไปแล้วก็อาจจะไม่มีความสุขแต่ตอนนี้เนี่ยวันที่แปดได้ก้าวเข้ามาแล้วแล้วก็ความสุขของประชากร beaver ของเรานั้น ขึ้นเป็นห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแสดงว่า นายก beaver ฮีเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเลยว่าไงไหมและตอนนี้ครับกังหันของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไหนดูซิเออกังหันเสร็จแล้วสิ่งต่อไปก็คือ plank ครับเขาต้องการ plank นะฮะหรือว่าไม้แปรรูปนั่นเองนะเราจำเป็นต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า Lumber Mill เอาละเจ้า Lumber Mill เนี่ยเหมือนว่ามันจะต้องใช้พลังงานนะฮะในการใช้งานมันด้วยนะฮะผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานั้นสร้างไว้ตรงนี้ แล้วเมื่อเราสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำการต่อ power เข้าใส่ Lumber Mill ด้วย ซึ่งปัญหาของเราในตอนนี้ก็คือนะเมื่อเราสร้างกังหันมาใช่ไหมเราสร้างไว้ในน้ำ แต่เรานั้นเนี่ยไม่สามารถต่อ พลังงานเข้ามาได้เพราะว่าตรงนี้ไม่มีพื้น เอาละตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถสร้างมันได้นะ แต่เรามีสิ่งทดแทนนะก็คือเจ้านี่ power wheel เนี่ยก็คือสายพานที่จะให้ beaver ของเราเนี่ยมาวิ่งแล้วก็ปั่นพลังงานให้เราแทนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็เชื่อม power wheel กับ lumber mill ของเราแทนนะ เพราะว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมัน เออมันมีข้อผิดพลาดในการสร้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องทำการยกเลิกมันออกไปเพื่อสร้างใหม่หรือไม่ก็เราอาจจะต้องมีการสร้างพื้นในบริเวณนี้เพื่อทำการต่อ ต่อเออเขาเรียกว่าอะไรว่าท่อไฟใช่ฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องแบบมีพื้นก่อนเราถึงจะต่อท่อไฟได้ฮะและกลางคืนก็ได้คืบคลานเข้ามาอีกแล้วนะเดี๋ยวเร่งความเร็วกันสักหน่อยฮะเราจะได้ข้ามวันที่แปดนี้ไปนะไปดูว่าวันที่เก้านั้นเนี่ยเราจะสามารถทำ power wheel ได้เสร็จหรือเปล่านะเอาละเช้าวันที่เก้ามาถึงแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการต่อพลังงานเข้าสู่ Lumber Mill ให้ได้นะแต่ปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยเราไม่มีคนงานเหลือเฟือที่จะ ที่จะทำงานเลยนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย เราไม่สามารถเข้า building นี้ได้เพราะว่า อย่าบอกนะว่า นี่คือโอ้โหสร้างผิดด้านคุณผู้ชมฮะ เอ้ยทำลายทิ้งสิรออะไรฮะอันอันนี้ด้วยทำลายทิ้งไปให้หมดนะคุณผู้ชม เราต้องหันด้านให้ถูกนะมันจะต้องมีด้านที่สำหรับให้ beaver ของเราเนี่ยเดินเข้าไปใช้งานนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเอาไว้ต่อพลังงานเข้าสู่ lumber mill ของเราอะไรประมาณนี้นะก็ เฮ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยและเราก็ผ่านวันที่เก้าไปอย่างเปล่าประโยชน์ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเราสร้างเอ่อเครื่องปั่นไฟผิดด้านนั่นเองนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะยังมีวันพรุ่งนี้เสมอใช่ฮะวันที่สิบฮะหวังว่าวันนี้ เฮ้ยอีกชิ้นเดียวนี่ว่า นี่ไงขนมาแล้วโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ ฮะ ทำไมมันยังขึ้นว่าเดินเข้าไม่ได้หรือว่าเราไม่ได้ต่อถนนให้เขาอาจจะต้องอ๋อต่อถนนให้เขาโอเคเท่านี้ก็ไม่มีปัญหาฮะเดี๋ยวนี่ไงเดินแล้ว ทำงานแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้ Lumber Mill ของเราเนี่ยก็สามารถทำงานและสร้าง plank ให้เราได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ ใครที่มาเดินนี่น่าจะต้องเป็นตัวที่เสียสละมากๆนะเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่คงไม่มีใครที่อยากจะแบบ ต้องมาเดินเพื่อปั่นไฟให้มันเปลืองพลังงานชีวิตตัวเองหรอกมั้งจริงไหมเอาล่ะมาดูภารกิจต่อไปซิเขาบอกให้เราเนี่ยทำการสร้าง forester ครับคุณผู้ชมฮะ forester นั้นเนี่ยก็คือพื้นที่ในการปลูกป่านั่นเองนะแต่เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยค่อยมาสร้างกันใน part หน้าก็แล้วกันนะเพราะว่า ในตอนนี้เนี่ยผมนั้นเนี่ย เจ็บคอแล้วฮะใช่ครับแล้วก็เอาเป็นว่านะสำหรับอาณาจักร beaver นะใน part แรกเนี่ยก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะใครมีอะไรแนะนำหรือว่าเคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยสามารถ Comment เพิ่มเติมเข้ามาได้เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะมาไล่อ่านส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ้า bye จ้า